วันนี้ พามาชม รถคันเก่าครับ ตอนนี้พามาดูว่าซ่อมอะไรไปบ้างนะครับเนี่ย อันนี้แม่ตื่มุดมุดยำไม่มีไหม
อืม
นี่
เออไปวะ
ซื้อมาแล้ว เออ นี่ จะให้ดูนะครับว่าซ่อมจุดไหนไปบ้างครับคันนี้ ตอนนี้ก็ เสริม งานะครับนี่ครับ โอ้โหครับโหดจัด ยาวมากครับ แต่จะตัดออกอยู่ครับแต่ไม่รู้จะตัดเท่าไหร่ดีครับ ยังวิจัยกันอยู่ครับตอนนี้ วิจัยอยู่ว่าจะตัดยาวเท่าไหร่ ก็ อันนี้ เออรอยเชื่อมครับรอยเชื่อม สุดฝีมือแล้วครับเท่านี้ได้เท่านี้แหละครับ อันนี้ก็ดาวหักนะครับก็เชื่อมไปแล้วครับ นี่ครับเชื่อมไปก่อนครับเชื่อมใช้ไปก่อน ร้าวนิดหน่อยครับตรงนี้ ส่วนเกลียวดันตอนนี้ก็เป็นเกลียวดันเดิมนะครับ เป็นตัวรุ่นเก่าเองครับตัวนี้ ยังไม่ใช่รุ่นใหม่ครับ เป็นตัว หน้าแปลนบางครับหน้าแปลนสามมิลแต่ก่อนนะ ยังเป็นตัวหน้าแปลนสามมิลครับ แต่ คันใหม่นะครับ เป็นหน้าแปลนหกมิลแล้วนะครับ อืมก็จะหนากว่ากันครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนราวด้วยครับเปลี่ยน จะเปลี่ยนราวกับหนวดกุ้งนะครับใหม่ครับ ราวตัวนี้ ของเดิมครับของเก่าเก้าห้า คือมันขาดบ่อยนะครับผมยังผมว่าจะสั่งไอ้นั่นมาใส่ใหม่บ่ สั่งชุดซ่อมครับชุดซ่อมราวนิ้วโน้มครับ ว่าจะสั่งตอนนั้นแหละมาทำใหม่ นี่ก็มี สภาพสองปีนะครับ เออ อันนี้ตอนผมใส่ที่แรก ราวนิ้วโน้มตัวนี้ครับ ผมใส่ที่แรกผมซื้อของศูนย์เลย ใช้ได้สองปีครับแต่ได้ประมาณ สองพัน ไร่ครับ นี่ก็จะซ่อม เอาไว้เป็นอะไรนะครับ เป็นอะไรเพราะว่าปีที่แล้วขาดแล้วเสียเวลานะครับ เสียบ่อยเสียเวลาทีนี้ก็จะเช็คให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ คันนี้ ทำช่วงล่างไปครับ ช่วงล่างนี้ยกเซตไปเลยครับ ยกเซตลูกปืนนะครับ ลูกปืนใส่ลูกปืนสามตับนะครับ สามตับแบบแบบต้องใส่บูทด้วยครับ เพื่อให้มันฟิตไม่ให้มันโยกได้เลยครับ เคยใส่แบบ แบบที่ไม่ตัดบูทใส่ ให้มันพอพอดีครับ ใส่แต่ลูกปืนสามตัว ใส่ไปแล้วได้ไม่นานครับ เพราะมันเล่นตัวได้ครับ มันโยกไปโยกมาซีลมันก็ขยับเข้าขยับออก แล้วน้ำมันเข้าได้ครับ แป๊บเดียวก็แตกครับ แต่ถ้าใส่ให้มันฟิตให้มันแน่น ซีลมันแน่น ให้มันกดซีลอยู่ไม่ให้ซีลโยกเข้าโยกออกได้ อันนี้จะจะใช้ได้นานครับ ผมลองดูแล้วครับ ปีนี้ก็เหมือนช่วงล่างรถใหม่นะครับ ลูกโรลเลอร์เป็นลูกโรลเลอร์เดิมศูนย์อยู่นะครับ เป็นลูกเดิมทั้งหมดครับ แต่ปีนี้เปลี่ยนสกี ทั้งสี่ตัวเลยครับ เป็นศูนย์หมดเลยครับ สเตอร์ก็สเตอร์ใหม่ แท็กผมเพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วนะครับ ก็เหมือนรถใหม่ครับ แท็กเปลี่ยนใหม่สองข้างนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ส่วนแท็กเห็นหย่อนๆอย่างนี้ครับ ผมใช้ ผมใช้หย่อนๆอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้ตึง ผมไม่ตึงเหมือน มาเดิมๆกับรถนะครับมาเดิมกับรถจะใช้ตึงมาก ก็ผมใช้อย่างนี้ครับมา ถ้าข้างซ้ายมันจะอยู่ได้ประมาณ สี่ปีครับ รถรถรถคันนี้ใส่ใส่ใส่ได้สี่ปี มาเดิมๆ ติดรถมาเลยนะครับ ใช้ได้สี่ปีข้างซ้าย ข้างขวาข้างนี้ ตัวนี้ตัวที่สามครับ ข้างขวาเนี่ย ตัวนี้ตัวที่สามนะครับ รถ สองพันกว่าชั่วโมงแล้วครับ รถห้าปีครับ
ยังเอาน้ำมาจากไหน
เออ
ไม่เส้นมานะ
สีก็เป็นสีสั่งผสมนะครับ สีชมพูนี้นะครับ สั่งผสมแล้วก็พ่นเสร็จก็เคลือบแลกเกอร์ครับ แต่ตัวนี้ ล้อนำใส่ทีหลังครับ ไม่ได้พ่นลืม ก็เลย สีสีไม่ไม่เหมือน ชาวบ้านเขานะครับ ล้อนำนะครับ ส่วน คันนี้อีกอย่างนะครับ ก็เปลี่ยนสกรูไปครับ สกรูแนวตั้งนะครับ สกรูหนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนไปเลยครับ ดูแล้วก็ไม่ค่อยสึกเท่าไหร่หรอก แต่ก็เปลี่ยนไปเลยครับ เพื่อความมั่นใจครับ ปีที่แล้วสกรูตัวนอนนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ลูดไปครับ แล้ว ทำอะไรอีกเนอกคันนี้ แล้วก็มี ใส่ลูกปืนนะครับ นี่ครับ ใส่ใส่ตัวนี้ใช้เป็นลูกปืนครับ นี่ครับ ทีเด็ดเลยครับเนี่ย ใช้เป็นลูกปืนแบบนี้ ผมสั่งมา แล้วก็มาเชื่อมใส่ อันนี้ก็ พ่นสี แต่สีเป็นสีดำพ่นไปเลย รถตัวเอง รถลูกค้าทำงี้ไม่ได้ครับ เน้นใช้งานครับเนี่ย ทนๆไปเลยครับเนี่ย อย่างเงี้ย นี่มันเอียงใช่ไหมครับ มันชอบเอียง ก็ใส่แบบนี้ครับ พอถ้าลูกปืนแตกก็เปลี่ยนแต่ลูกปืนก็ได้ครับ ซ่อมง่ายครับ ส่วนข้างในครับ ผมก็ทำเหมือนกันครับ เนี่ย นี่ครับ ผมทำทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ก็ทำด้วยนะครับ ทำสามจุดเลยครับ เพื่อ ทำแบบนี้เพื่อเพื่อจะดูว่า พอลูกรอกกดสายพานไม่เอียงแล้ว ไม่เอียงแล้วสายพานจะใช้ได้นานกว่าเดิมไหมครับ ก็ทำดูครับ งานนี้คืองานวิจัย ไปในตัวครับ วิจัยรถตัวเองไปเลยครับ ถ้าดีก็จะได้แนะนำลูกค้า ต่อครับว่า เออทำแบบนี้แล้วใช้ดี นะครับ ใช้ดีใช้ใช้ทนอย่างนี้นะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานของสายพานได้อย่างนี้นะครับ แต่รถผมก็ใช้ได้นานอยู่ครับ แต่ผมก็อยากลองดูครับ เรื่องสายพานนะครับ ผมใช้ของราคาถูกด้วยครับ รถคันนี้ ใช้มิตซูบะครับ เส้นละแปดร้อยครับ แปดร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าตัวเดินก็เส้นละเก้าร้อยกว่าบาทครับ เก้าร้อยแปดสิบมั้ง แล้วก็แปดร้อย หกสิบมั้ง ประมาณนี้แหละครับ แต่ปีนี้ยังไม่ได้ซื้อเลยครับ ไม่รู้ราคาขึ้นหรือไม่หรือหรือหรือเปล่าครับ คือเขารับประกันนะครับ รับประกันสามเดือนอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนผมซื้อทีแรกเขารับประกันหกเดือน อ่า ผมใช้ทีแรกรับประกันหกเดือน ถ้าขาดเขาก็เคลมให้เลยครับ ผมก็ถ่ายรูปส่งไปในเพจเขาก็ เคลมส่งส่งสายพานตัวที่มันขาดนะครับ ส่งกลับไปเขาก็ส่งเส้นใหม่กลับมาให้เรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์อะ ที่เสียก็จะมี แค่ค่าส่งครับ ที่เสีย นอกนั้นก็ไม่ได้เสียอะไร นี่ครับ สายพานก็เก่า เก่าหมดแล้วครับ คันนี้ก็ ทำอยู่แค่นี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนของเหลวทั้งหมดแล้วครับ ก็เป็นอัดเสร็จ เรียบร้อย พร้อมเกี่ยวครับ ประกอบเสร็จก็เกี่ยวได้ครับ ปีนี้เปลี่ยนหนวดกุ้งด้วยครับ เปลี่ยนหนวดกุ้ง หนวดกุ้งหนวดกุ้งเก่า มันยาวครับ อยากลอง สิบสอง นิ้วที่ใส่ให้ลูกค้า ไปครับ ตัวเก่ามันเป็น เป็น สิบสาม นิ้วนะครับ ก็อยากลอง สิบสอง นิ้วบ้างครับ จะได้เปรียบเทียบข้อแตกต่างนะครับ คันนี้เป็น สิบสาม นิ้วนะครับเนี่ย ส่วนคันนี้ก็ ใส่เกียวดันนะครับ ทำตู้เบานะครับ แล้วก็มูเล่ลำคู่ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ รอไปส่งครับ เดี๋ยว ลูกค้ามาเคลียร์ เคลียร์เสร็จก็ เคลียร์ตังเสร็จก็เดี๋ยวเอาไปส่งครับ รถแถวบ้านครับคันนี้ รถทีมงานอีกคันนะครับคันนี้ก็ ทำให้แบบ เกี่ยวคล่องๆกันไปเลยครับ ปีนี้ข้าวไม่ค่อย ไม่ค่อย ไงล่ะ ข้าวมันไม่มีอะครับ ที่ไม่สวยครับ มีแต่ข้าวสวยๆก็ต้องแต่งนะครับ แต่งเพื่อให้มันเกี่ยวได้ ได้คล่องไม่ติดนะครับ ไม่ได้เร็วกว่าเดิมก็ไม่เป็นไรครับ แค่อย่าให้ติดครับ อย่าให้ อย่าให้มันพันเอาเกอร์ครับ เออ ถ้า สำหรับคนงบน้อยอะ ที่แนะนำได้ก็ มี เกียวดันก่อนครับ อันดับแรก อ่า อันดับที่สองก็ตู้เบาเลยครับ ต้องทำนะครับ ถ้าปากเดิมนะครับ เพื่อให้เกี่ยวได้คล่องครับ อันดับที่สามก็ต้องเป็นมูเล่ครับ มูเล่ครับ มูเล่เสร็จก็ ทำโคครับ ตาม ตามงบเลยครับ ถ้ามีงบทำปีละอย่างก็ ก็จะช่วยให้ รถเกี่ยวแล้วเกี่ยวได้ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ ก็ทำ ทำเกี่ยวดันก็ช่วยให้ไม่ติด ไม่พันนะครับ ข้าวไม่เข้าเป็นก้อน ก็ พอจุดนั้นแก้หายแล้ว ก็ทำตู้เบาครับ เพื่อให้รถมันเบาขึ้น ให้มันคล่องขึ้นครับ ไม่ติดตู้อย่างงี้ครับ นี่ครับ แต่สำหรับผม ผมมองว่าเนี่ยทำตูดซิ่งอย่างนี้นะครับ ทำใบตบฟางนี่ครับ ตัวได้งานนะครับ ตัวได้งานเพิ่มครับ เพราะว่าถ้า เกี่ยวข้าวนามีน้ำนะครับ มันก็จะ ไม่ตกไม่ตกลงใส่ ไอ้รอยล้อรถล้อไอ้ล้อแท็กรอยรอยแท็ก ตรงนี้นะครับมันจะพุ่งมาลงตรงกลาง ให้มันค้างอยู่บนตอซางข้าวครับ เวลารถ รถไปอัดมันจะได้อัดง่ายอัดง่ายครับเวลา เจ้าของนาต้องการฟางมันก็จะอยู่บนตอฟางครับ เวลาน้ำลดเขาค่อยไปไปอัดเอาครับ น้ำลดนาแห้งเข้าไปอัดเอาก็ได้ครับ มันก็ จะเป็นรูปแบบประมาณนั้นครับ เอ่อ อยากให้ดูอะไรครับ คันนี้รีวิวอะไร รีวิว ตะแกรงนะครับ เห็นหลายคนถามแบบนั้นดีไหมแบบนี้ดีไหมครับ เอ่อ ตะแกรงตะแกรงรถผม คันนี้ ตัวบนเป็นเหมือนตะแกรงเดิมหกสิบครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ อ่า รถผมข้าวสะอาดนะครับ สะอาด ตะแกรงล่างเป็นห้าหุ่นนะครับ เป็นตะแกรงกลมนะครับห้าหุ่น ก็ทำแค่นี้ครับตู้ก็ ตู้เบาครับ ยกฝา ยกฝา ก็เป็นแผ่นปูเลสไปแล้วครับปูตู้ ตู้ปูฝาตู้ก็เป็นแผ่นเลสแบบเต็มเต็มใบ ครับ ก็ทำแค่นี้ครับรถผม รถช่างไม่ได้ทำเยอะ ท้ายก็เป็นท้าย ท้ายช่างคมกิจนะครับ ทำให้ปีที่แล้ว อันนี้เป็นสแตนเลสผมเองนะครับ ก็เอาไปทำให้ ก็มีแค่นี้ครับรถผมที่ทำ นี่มูลีลองคู่ ตัวต้นแบบเลยครับ ต้นแบบจริงๆเลยครับตัวนี้ ต้นต้นแบบแบบ ขาก็ไม่แปลงครับ ไปไปทำมาครับเนี่ย นี่ มูเล่ตัวนี้ก็ใช้เป็นมูเล่ตลาดนะครับ แล้วก็เอามากึ่ง อันนี้มาตีบูทใส่นะครับไม่ได้ทำ ไม่ได้ซื้อแบบพอดีมานะครับซื้อซื้อแบบใหญ่กว่า เพื่อป้องกันมันแตกตรงนี้ครับ เห็นเขาบอกว่าใส่มูเล่ตลาดแล้วมันแตกก็เลย ก็เลย เอาแบบตรงนี้ใหญ่ๆแล้วก็ซื้อ บูทมาให้ลุงกึงเขาตีบูทให้แล้วก็แอนพอดีเผานะครับแล้วก็ ทำร่องริมให้ใหม่ ก็ใช้มาหลายปีแล้วครับสามปีแล้วครับสี่ปีแล้วครับ มูเล่ชุดนี้ นี่ครับ ก็ ก็โออยู่นะครับ แต่ ตัวนี้ต้องใส่ใส่เป็น สายพานเบอร์ห้าห้านะครับ โอ้ลูกปืนจะแตกแล้วนี่ เดี๋ยวต้องสั่ง ลูกกลิ้งใหม่ครับ ตู้แอร์ก็ สภาพก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับเนี่ยตู้แอร์ ก็มีแต่นะครับแต่ อืม แต่ก็ชนกิ่งไม้หักไป รอบหนึ่งครับก็เชื่อมเอา เสียงเสียงมันดังดีอยู่ อยู่รูหนึ่งนะครับอีกรูหนึ่งมันดังไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ครับ เอ่อมีอะไรให้ดูอีกครับไม่มีแล้วครับ ก็ ตัวดึง คายข้าวนะครับนี่ครับยาวๆไปเลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องดึงแรงครับดึงนิดเดียวก็คลายแล้วครับ ไม่ร้อนมือด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube ช่างชาติรถซิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ